บริเวณทางออกของพิพิธภัณฑ์นะคะ ก็จะมีโซนที่ขายของที่ระลึกก็สามารถซื้อหนังสือหรือว่าซื้อของฝากติดกลับไปได้นะคะ ให้คนที่เขาอยากมาแต่ก็ไม่มีโอกาสที่จะได้มา ต่อไปเดี๋ยวเราจะเดินไปที่อนุสรณ์นะคะ ซึ่งอยู่บริเวณด้านนอกของพิพิธภัณฑ์ค่ะ ยังมีเรื่องราวที่ยังไม่ได้กล่าวถึงอยู่อีกค่ะ ด้านหน้าที่เราเห็นอยู่นะคะ จะเป็นสวนอนุสรณ์สันติภาพ Peace Memorial Park ด้านหลังที่เห็นเป็นตึกนะคะ คือ Museum ที่เราเพิ่งออกมาเมื่อกี้ ที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านะคะ จะเป็นสวนอนุสรณ์สันติภาพ หรือว่า Peace Memorial Park ค่ะ เป็นอนุสาวรีย์ที่สร้างไว้สำหรับผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุระเบิดที่ Hiroshima เป็นการสร้างรูปทรงโค้งเหมือนกับต้องการที่จะปกป้องดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิต ภายในก็จะมีการจารึกชื่อของผู้เสียชีวิต แล้วก็มีการสลักคำจารึกไว้ว่า Let all the souls here rest in peace for we shall not repeat the evil จงหลับให้สบายเถิด จะไม่มีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอีกแล้ว เป็นเหมือนการกล่อมการปลอบประโลมดวงวิญญาณค่ะ ไม่ไกลจากพิพิธภัณฑ์ก็จะเจอกับซาก Atomic Bomb Dome ค่ะ หรือว่าหลายคนจะเรียกกันว่า A Bomb Dome เป็นเศษซากปรักหักพังนะคะ ในยุคก่อนก็จะเป็นศูนย์แสดงสินค้าของเมือง Hiroshima ก่อนที่จะเกิดระเบิดค่ะ จริงๆ ในช่วงแรกเริ่มนะคะ ก็เป็นข้อถกเถียงกันนะคะ ว่าจะให้มีการทุบสิ่งก่อสร้างเนี่ยที่เป็นซากปรักหักพังทิ้งลงดีไหม เพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่ยิ่งย้ำเตือนสร้างความกระทบกระเทือนทางด้านจิตใจให้กับคนญี่ปุ่นเองหรือเปล่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะ ก็ได้มีข้อตกลงกันว่าจะเก็บเศษซากสิ่งก่อสร้างเหล่านี้ไว้นะคะ เพื่อเตือนใจแก่ชาวโลกถึงผลร้ายของการใช้อาวุธ Nuclear แล้วก็ผลร้ายของสงครามค่ะ ในปัจจุบัน Atomic Bomb Dome ก็ได้ถูกยกย่องให้เป็นมรดกโลกจากองค์กรยูเนสโกค่ะ เอ้ยหนาว คือถ้ามันไม่มีลมอ่ะ มันจะไม่หนาวเลยนะ โดมด้านหลังนะคะ เขาบอกว่าเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างเฮี้ยน เนื่องจากผู้คนที่อยู่ใกล้เนี่ยมักจะได้ยินเสียงแปลกๆ เชื่อกันว่าเป็นเสียงของวิญญาณ หรือว่าผู้ที่เสียชีวิตอยู่ในหอแห่งนี้แหละค่ะ พอหลังจากการถูกโจมตีที่ Hiroshima แล้วก็ Nagasaki ด้วยอาวุธ Nuclear ผู้ที่รอดชีวิตมาเนี่ยเขาคิดว่ามีวิญญาณเนี่ยอยู่รอบๆตัวพวกเขา และผลกระทบทางด้านจิตใจก็ทำให้พวกเขาเนี่ยมีนิมิตคิดว่าตัวเองสามารถสื่อสารกับวิญญาณที่เป็นคนในครอบครัวหรือว่าคนใกล้ตัวที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ระเบิด ในสมัยก่อนชาวญี่ปุ่นส่วนใหญ่นะคะ ก็เป็นชาวชินโต มีบ้างบางส่วนที่นับถือศาสนาคริสต์ แต่ไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ หรือว่าชินโต หากผู้เสียชีวิตเนี่ยไม่ได้รับการประกอบพิธีกรรมโดยบาทหลวงตามความเหมาะสมแล้ว ก็จะทำให้วิญญาณเนี่ยยังคงวนเวียนอยู่สถานที่ที่ตัวเองเสียชีวิต ไม่สามารถพบเจอความสงบสุขได้ค่ะ ทุกวันนี้นะคะ ชาวญี่ปุ่นเองก็ยังคงคิดว่า Hiroshima และ Nagasaki ก็ยังคงถูกหลอกหลอนจากดวงวิญญาณที่ยังไม่ไปไหนค่ะ ที่เห็นด้านหลังก็จะเป็น Children's Peace Monument ค่ะ เป็นอนุสรณ์สถานที่ไว้อาลัยไว้รำลึกถึงเด็กๆที่เสียชีวิตจากเหตุระเบิดค่ะ ถูกสร้างโดยคาซึโอะ คิคุโจค่ะ เป็นศาสตราจารย์ของมหาวิทยาลัยศิลปะแล้วก็ดนตรีแห่งโตเกียว เป็นรูปหล่อของเด็กผู้หญิงสองมือชูนกกระเรียนไว้เหนือศีรษะด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาของแท่งรูปปั้น เป็นเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงแสดงถึงอนาคตที่สดใสแล้วก็ความหวัง หินใต้แท่นมีคำจารึกไว้ว่า นี่คือเสียงของเรา นี่คือคำอธิษฐานของเรา เพื่อสร้างสันติภาพบนโลกใบนี้ ด้านในหอคอยนะคะ ก็จะมีการแขวนนกกระเรียนสีทองไว้ ซึ่งตอนนี้สีก็ไม่ไม่ค่อยทองแล้วแหละ แล้วก็มีระฆังนะคะ เห็นหลายคนที่เดินผ่านไปผ่านมาก็เข้าไปสั่นระฆังกันอยู่ค่ะ ตัวระฆังอันนี้เป็นตัวที่ถอดแบบมาจากของจริง ตัวของจริงเนี่ยจะอยู่ในล็อบบี้ของพิพิธภัณฑ์ บริจาคโดยดอกเตอร์ฮิเดกิ ยูคาวะ เป็นผู้ที่ชนะรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ ซึ่งตัวดอกเตอร์ฮิเดกิเองนะคะ เขาบริจาคเพราะว่าตื้นตันกับความรู้สึกของเด็กๆค่ะ Sadako Sasaki คือใครนะคะ Sadako Sasaki เนี่ยมาพร้อมกับตำนานของนกกระเรียน หนึ่งพัน ตัว ในวันที่เกิดเหตุระเบิดที่ Hiroshima นะคะ เธอมีอายุเพียงแค่ สอง ปีเท่านั้น Sadako ได้รับผลกระทบจากการระเบิดทำให้เธอเนี่ยป่วยเป็นโรคลูคีเมีย หรือว่ามะเร็งเม็ดเลือดขาว โดยก่อนหน้าเธอเป็นเด็กที่ค่อนข้างแข็งแรง เป็นนักกีฬาวิ่งของโรงเรียนมัธยมด้วย แม่ของเธอเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า Sadako เนี่ยวิ่งเป็นก่อนที่จะเดินเป็นด้วยซ้ำ จนกระทั่ง Sadako มีอายุได้ สิบเอ็ด ปีค่ะ ร่างกายของเธอก็เริ่มแสดงอาการผิดปกติขึ้น Sadako นะคะใช้เวลารักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลประมาณ สิบสี่ เดือน ระหว่างนั้นเธอก็ได้พับนกกระเรียนด้วยความเชื่อที่ว่าตัวเองเนี่ยจะมีสุขภาพที่ดีขึ้นแล้วก็จะหายป่วยหากเธอพับนกกระเรียนได้ครบ หนึ่งพัน ตัว บางข้อมูลนะคะมีการบอกไว้ว่าเธอพับนกกระเรียนได้ทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อย ตัว แต่บางข้อมูลก็บอกว่าเธอพับได้เพียงแค่ หกร้อยสี่สิบสี่ ตัว แล้วก็เสียชีวิตลงในที่สุด สร้างความเสียใจกับเพื่อนๆร่วมชั้นของ Sadako เป็นอย่างมาก เพื่อนๆเนี่ยก็เลยพยายามช่วยกันพับนกกระเรียนให้ครบ หนึ่งพัน ตัว แล้วก็ฝังไว้ในหลุมศพพร้อมกับร่างของ Sadako ค่ะนอกจากนี้เนี่ยนะคะเพื่อนร่วมชั้นต่างได้พากันเชิญชวนคนทั่วประเทศให้สร้างอนุสรณ์แก่เด็กที่เสียชีวิตจากเหตุระเบิด โดยมีการสนับสนุนนะคะจากนักเรียนทั้งหมด สามพันหนึ่งร้อย แห่งทั่วประเทศญี่ปุ่น และจากประเทศอื่นๆอีกประมาณ เก้า ประเทศรวมถึงสหราชอาณาจักรทำให้รูปปั้นทองสำริดขนาด เก้า เมตร เสร็จสมบูรณ์ขึ้นมาได้ ตามความเชื่อของชาวญี่ปุ่นนะคะ เขาเชื่อว่านกกระเรียนเนี่ยเป็นนกแห่งความสุข เป็นสัญลักษณ์แห่งความสุข เป็นสิ่งมีชีวิตศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นับพันปี ปีกของนกกระเรียนนะคะ จะนำพาดวงวิญญาณไปสู่สวงสวรรค์ และนอกจากนี้นะคะ นกกระเรียนยังเป็นสัญลักษณ์ของสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์ หากพับนกกระเรียนได้ครบ หนึ่งพัน ตัวนะคะ ก็จะสามารถขอพรให้ตัวเองมีสุขภาพที่แข็งแรงได้ค่ะ เรื่องราวของ Sadako Sasaki นะคะ ก็ถูกนำมาสร้างเป็นวรรณกรรม โดยนามปากกาของเอเลนอร์คอร์ผู้ซึ่งหลงใหลในวัฒนธรรมญี่ปุ่นค่ะ วรรณกรรมนี้นะคะ มีชื่อว่า Sadako กับนกกระเรียน หนึ่งพัน ตัวค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ เราลองซื้อมาอ่านแล้ว คือเล่มไม่หนามาก เอาจริงๆ คืออ่านวันเดียวก็จบ ด้านหลังหนังสือนะคะ ก็จะมีวิธีการพับนกกระเรียนไว้ด้วยค่ะพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่เมือง Hiroshima ค่ะ เมื่อเช้าเราเดินทางมาจาก Osaka นั่ง เจ อาร์ จากชิน Osaka ใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งถึง หนึ่ง ชั่วโมง สี่สิบห้า นาที แล้วก็อาจจะต้องต่อรถรางของ Hiroshima เพื่อที่จะมาถึงพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ ใครที่ไม่เคยรู้ประวัติของเมืองว่าเคยประสบพบเจอกับเหตุระเบิดหรือว่าสารพิษกัมมันตรังสีรั่วไหลเนี่ย ถ้ามาถึงก็อาจจะไม่ทราบเรื่องเลย เพราะว่าตอนนี้เมืองคือดูโอเค มีรถรางวิ่งทั่วเมือง นักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างเยอะ สำหรับคนที่จะมาชมพิพิธภัณฑ์เนี่ยแนะนำว่าให้มากันแต่เช้า เพราะว่าพอเริ่มสายต้องเข้าคิว เข้าชมพิพิธภัณฑ์และเรามาถึงที่นี่ประมาณ เก้าโมงค่ะ ถือว่าปริมาณคนยังโอเคอยู่ พิพิธภัณฑ์ที่นี่เปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่งนะคะ ค่าเข้าชมผู้ใหญ่หนึ่งท่านจะอยู่ที่ สองร้อย เยน ถ้ามาหน้าหนาวก็อาจจะต้องเช็คเวลาเปิดปิดให้ดีๆ เพราะว่าหน้าหนาวมืดเร็ว พิพิธภัณฑ์อาจจะปิดเร็วกว่าหน้าร้อนค่ะ นอกจากโดมปรมาณูจะเป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวแล้วนะคะ ที่นี่ยังมีศาลเจ้าอิซึกุชิมะ แล้วก็ศาลเจ้ามิยาจิมะ รวมไปถึงเทศกาลดอกไม้ไฟที่ท่าเรือ Hiroshima ด้วยค่ะ เนื่องจากเป็นเมืองที่ติดกับทะเล ก็จะค่อนข้างโด่งดังเรื่องอาหารทะเล อย่างหอยนางรม Hiroshima แล้วก็ข้าวหน้าปลาไหล โอโคโนมิยากิที่นี่เนี่ยนะคะ เป็นสไตล์ของ Hiroshima ก็คือใส่ถั่วงอกเข้าไปด้วย โมมิจิมันจูเป็นแป้งสอดไส้ถั่วรสต่างๆ ที่มีรูปร่างคล้ายใบเมเปิล อืม แล้วก็เมลอนปัง เขาบอกว่าเมลอนปังของ Hiroshima เนี่ยอร่อยที่สุดในญี่ปุ่นแล้ว ใครที่สนใจก็ลองมาเที่ยวแล้วก็ลองมาชิมอาหารของเมือง Hiroshima กันได้นะคะ รถรางของที่นี่มีทั้งแบบรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่ เมื่อกี้ได้ลองนั่งทั้งสองแบบเลย รุ่นเก่าอ่ะ ถึงเขาจะเก่าอ่ะ แต่จะบอกว่าที่นั่งบนรถเนี่ยมีฮีเตอร์นะ คือนั่งแล้วมันอุ่นก้นอ่ะ ในคลิปต่อไปนะคะ เราจะพาทุกคนไปเที่ยวไหน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ